ตำนานพญานาคมีพื้นฐานมาจากความเชื่อโบราณในเอเชียใต้และตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเชื่อว่าพญานาคคือสัตว์กึ่งเทพที่สามารถจำแลงร่างเป็นมนุษย์ได้ เป็นผู้พิทักษ์รักษาแหล่งน้ำและสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ในทางศาสนาพุทธมีเรื่องราวพญานาคตนสำคัญ เช่น มุจลินนาคราช ที่ปกป้องพระพุทธเจ้าด้วยพังพาน และพญานาคตนอื่น ๆ ที่ปรากฏในพุทธประวัติและตำนานท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลุ่มแม่น้ำโขง ที่ผู้คนแถบนั้นมีความเชื่อเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคในช่วงออกพรรษาค่ะ ต้นกำเนิดและความเชื่อจากอินเดียใต้ ตำนานพญานาคมีต้นกำเนิดจากอินเดียใต้ ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่งูอยู่ชุกชุม ทำให้มนุษย์เกิดความนับถือและเชื่อว่างูมีอำนาจ มนุษย์มีความเชื่อว่านาคเป็นสัตว์กึ่งเทพ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พญานาคถูกเชื่อว่าเป็นสัตว์กึ่งเทพ มีฤทธิ์เดช สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์รูปร่างงดงามได้ อีกทั้งยังเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้พิทักษ์แหล่งน้ำ พญานาคถือเป็นผู้พิทักษ์รักษาแม่น้ำ ลำธาร บ่อน้ำ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์